การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาทักษะการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการโครงงานเป็นฐาน สภาพปัญหาที่ได้ทำในรูปแบบของโครงงานเป็นฐาน เนื่องจากนักศึกษาไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น การดำเนินการ กำหนดหัวข้อหรือปัญหา ครูและนักศึกษาร่วมกันกำหนดหัวข้อ หรือปัญหาที่ต้องการศึกษา ซึ่งควรเป็นหัวข้อที่นักศึกษาสนใจ และสามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้ สอง วางแผนการดำเนินโครงงานศึกษาร่วมกันวางแผนการทำโครงงาน การกำหนดขั้นตอนการทำงาน การแบ่งหน้าที่ และ กำหนดเวลาที่จะใช้ในการทำงาน การค้นคว้าและวิจัย นักศึกษาทำการค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับ หัวข้อที่เลือก โดยอาจใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ เช่นหนังสือ อินเทอร์เน็ต การสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเป็นต้น สี่ การดำเนินงาน นักศึกษาลงมือทำงานตามแผนที่วางไว้ รวมถึงเวลาสร้างชิ้นงาน การทดสอบ การเก็บข้อมูล และการวิเคราะห์ผล ห้า การนำเสนอผลงาน นักศึกษานำเสนอผลงานของตนเองต่อหน้าครู และเพื่อนๆ โดยอาจจะใช้สื่อการนำเสนอ หรือโปสเตอร์ วิดีโอ การประเมินผล ครูทำการประเมินผลโครงงานโดยพิจารณา กระบวนการทำงานและผลงานที่ได้ นักศึกษายังสามารถทำการประเมินตนเอง และประเมินร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อให้ได้รับข้อเสนอแนะ ในการพัฒนาตนเองต่อไป การสะท้อนและการปรับปรุง หลังจากนำเสนอผลงานแล้ว นักศึกษาและครูร่วมกันสะท้อนถึงประสบการณ์ที่ได้จากการทำโครงงาน และปรับปรุงผลงานตามข้อเสนอแนะที่ได้รับเชิงปริมาณ ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนที่เรียนรู้ รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนที่เรียนรู้วิชา ทักษะการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสอนแบบโครงงานเป็นฐานมีผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน